ทุกคนนี่นี่เราจะดูอะไรกันในโชว์ปลาที่ได้ก่อนเร็วถุงเนี้ยถุงเนี้ยเป็นปลานะทุกคน
ครับผม
อันนี้เป็นปลาสดๆเลยอ่าเร็วเดี๋ยวกำลังดูกันว่าเราจะติดปลาไหมมาลุ้นกัน นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอวนอะไรนะเขาเรียกแบบเนี้ย
ยอครับ
ยอเหรออ๋อถ้ายวนก็เป็นเหมือนแหอย่างนู้นเนาะดูที่ลุ้นกันได้ไหมได้ไหม โอ้อันนี้ปลาตะเพียนนี่ อันนี้ปลาตะเพียน
กระพองกันนะมันก็กระพองอยู่แต่แต่
ปลาตะเพียนพูดภาษาอะไรกันจ๊ะ
เออภาษามอญครับ
ภาษามอญ
ภาษามอญเหรออ่า ภาษามอญ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เนาะเก่งจังเลยอ่ะดูสิง่ายดายมากๆเลยยอ เข้าใจทำเนาะ นะครับ
ไม่ต้องใส่อาหาร
เออ
อาหารก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องล่อ
อ๋อต้องรอบเห็นตรงนู้นไหมมันมีต้นมะม่วงเบาอะเลยไปหน่อยอะมะม่วงเบาสามต้น เขาตัดหมดเลยออกลูกทุกปีมะม่วงเบารู้จักไหมมะม่วงเบาจะหอมยางอร่อยแล้วก็ราคาสูงด้วยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ตัดแล้วเหรอ ตอนนี้ตัดแล้วเหรอ
เขาไปตัดจนเฮี้ยนหมดเลยอ่ะไม่น่าตัดเลยจริงๆป่านนี้ได้ออกลูกแล้วเนี่ยฮะได้ไหมได้ไหมปลาอะไรครับ โอ้ยอ่ะได้อืมแหมเราก็แบบเมื่อกี้ได้ก็ไม่ถ่าย นะฮะเพิ่งมาเริ่มถ่ายเอาตอนอันนี้ได้ได้ตัวเล็กนี่เนี่ยใช่ไหมนี่ไง
อันนี้ปลาอะไร
ปกติ
ปลากระดีอุ้ยปลากระดีทุกคน
ปลากระดี อันนี้ปล่อยได้ครับ
ปล่อยได้ปล่อยปล่อยปล่อยได้บุญ ปล่อย อันนี้หยิ่งด้วยนะทำเป็นไม่ดิ้นด้วยนะไม่ร้องขอชีวิตอ่ะ ไป
ไปเลย
อ่าเห็นไหม ทุกคน นะครับ อ๋อ นี่ฮะ กรรมวิธีหาปลานะ ไปไหม ได้หนึ่งตัว ตัวเล็ก กี่ตัวสองตัว ตัวหนึ่งโอ้นี่ตัวใหญ่ด้วยนี่
ข้างไม่เอาไม่ใช่เลยไอ้อุเจ
ไปเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
ติด
ติดเหรอ
ครับ
ทุกคนอุยอติด อ่ะอันนี้กระเด็นออกจากถุงทุกคน อ๋อนี่ตัวใหญ่ทุกคนดูสิ ทุกคนนี่ตัวใหญ่นะครับ นี่ทุกคน ดูสิทุกคนนี่ นี่ปลา นี่
อืมไอ้ แล้วบน
อ่านี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่า โชว์หน่อย นี่ เห็นไหมทุกคน โชว์หน่อยนะพรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่ทุกคนเราจะไปนครสวรรค์ไปตามร้องเรียนที่เอ่อรีสอร์ทเขาไม่ยอมคืนค่ากุญแจมัดจำเราหนึ่งพันบาทมาสองเดือนแล้วทุกคน นะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะนี่ฮะบรรยากาศสบายๆมากเลย
โอ้ยยังมี นะ ตรงสะพานอ่ะ
ตุ๊ก
ตรงสะพานยังมีสองคน
ยังมีชุดหนึ่ง
อ๋อมีสองคนเหรออ๋อมาบ่อยไหมเนี่ย
นานๆติดงาน
อ่า อ๋อ
ไม่ค่อยจะได้มา
เผื่อได้มาถ่ายวันหลังชอบถ่าย
รุ่นยังมีสอง
เหรอตรงนู้นก็มีเนาะเป็นเป็นยอเหมือนกันเหรอ
ตรงสะพาน ใช่ สะพาน
อ๋อ
ข้ามขอบ
ได้ง่ายกว่าตกอีกเนาะอืม พวกแกทำบาปกันง่ายจัง ดูสิ อ่าอันนี้ตัวเล็กอ่ะล่วงลงไปทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราไปเจอกันที่เชียงใหม่นะเราจะไปถึงตีห้าของวันจันทร์ทุกคน จะไปรถไฟจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็ก็นอนที่รถที่รถไฟประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วก็เดินหาร้านอร่อยๆแล้วก็เช็คอินในช่วงบ่ายทุกคนเพราะโรงแรมก็ให้เราเช็คอินบ่ายสองไงเจอกันที่เชียงใหม่พิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ดูเท่านี้ไปก่อนเนาะเจอกันครับ ขอบคุณครับ